ใช่ เราไม่เป็นไร เข้าใจแล้ว ฉันมั่นใจ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณเอง
เขาพูดว่าอะไรบ้าง
เขาให้ตำแหน่งจุดนัดหมายฉันมา ใกล้ๆนี่เอง
เยี่ยมเลย จับไว้แน่นๆล่ะ
เจค
เธอไม่เป็นอะไรนะ
ฉันไม่เป็นไร
มาเถอะ ให้ตาย ดูเหมือนเจ้าพวกเรดฟิลด์กับพรรคพวกลูกเสือจะอยู่ที่นั่นด้วยนะ
เจค มาสิ รีบไปกันเถอะ งานของเราคือการหลีกเลี่ยงการติดต่อไม่ว่าใครก็ตาม
เขาจะรู้หรือเปล่านะว่าเบเกอร์เป็นพ่อของฉัน
ก็ไม่รู้ ทำไมเหรอ
ไม่มีเหตุผล บางทีฉันอาจจะเข้าใจผิดเองนั่นแหละมั้ง
เจค คุณโอเคไหม นั่นใช่ ลีออน
Sherry เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาคุ้มครองคนคนนี้
ใช่สินะ ฉันได้ยินว่าเธอเป็นเอเจนต์แล้วดิ
แล้วคุณล่ะมาทำไมที่นี่
ฉันมาตามหารอยตัวการทั้งหมดของเรื่องนี้หัวหน้าหน่วยรักษาความมั่นคงแห่งชาติเซมมอน
ว่าไงนะ ฮะ มันต้องมีการเข้าใจผิดอะไรกันแน่ๆ ฉันทำงานให้กับชินมอน
เขาเป็นเจ้านายเธอเหรอ
เรากำลังจะไปหาเขาตอนนี้แหละ
เขาอยู่ที่ไหน ฉันต้องรู้นะ เฮ้ย
แจ็ค ให้ฉันจัดการเอง
ภารกิจของเราคือการหลีกเลี่ยงการติดต่อไม่ว่ากับใครก็ตาม
ดีออนไม่ใช่ใครก็ตาม เขาช่วยชีวิตฉันในแรคคูนซิตี้
งั้นก็ได้
เฮ้ยหลบเร็ว ลีออนที่เครื่องบิน
แกอีกแล้วเหรอ เพื่อนของนายงั้นเหรอ ไม่ใช่ น่าจะเป็นแฟนเก่ามากกว่า แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเรียกตามสักที ยินดีต้อนรับสู่แก๊งคนดวงซวย เดี๋ยวนายก็ชินไปเอง